คุณผู้ชมค่ะตอนนี้จุ๋มอยู่ที่บ้านหนองช้างจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อค่ะเด้อมาตามนัดกับท่านผู้ใหญ่บ้านนัดจุ๋มไว้ค่ะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะมี Nawatwithi ที่น่าท่องเที่ยวมากเลยค่ะมีอะไรหลากหลายที่ให้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้มาแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแต่เอ๊ะผู้ใหญ่ไปไหนเนาะผู้ใหญ่ค่ะโอ้โหไม่มาสักทีอยู่ไหนเนาะ
แอะสวัสดีครับคุณจุ๋มผมผู้ใหญ่วิเชียรมิคนครับผมผู้ใหญ่บ้านหมู่3บ้านหนองช้างยินดีต้อนรับครับผม
อุ้ย โอ้ ผู้ใหญ่คะ วันนี้มีอะไรดีเด็ดคะผู้ใหญ่จ๋ามาแบบนี้
ครับผมบ้านหนองช้างเป็นบ้านต้นน้ำผ้าไหมแพรวาครับผม
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ผมจะพาให้คุณจุ๋มไปดูวิถีชีวิตวัฒนธรรมภูไทยของหนองช้างครับผมซึ่งจะมีศูนย์เรียนรู้มากมายที่ให้ศึกษาเรียนรู้ครับผม
โอ้ ค่ะน่าเที่ยวมากเลยค่ะผู้ใหญ่คะแต่ว่าโทษนะคะมาดีๆไม่ได้เหรอคะต้องโผล่มาทาง
อ้าวคุณจุ๋มมุดมาผมก็เลยมุดตามครับผม
ภาพเพื่อ ผู้ ใหญ่นี่ก็มาทำตามอยู่ทำไมล่ะเนี่ย ผู้ใหญ่ก็ส่งสัญญาณมาก็ได้เอาอย่าลิงงั้นน่ะอย่ารอช้าอย่ารอช้า
ครับผมจะพาไปดูวิถีชีวิตของชุมชนหนองช้างครับผม
ไปดีกว่าค่ะพ่อค่ะ
ไปครับผมเชิญครับผม
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะ
ไปเลยครับผม
พ่อคะว่าผู้ใหญ่จะมามุดถุงหนูทำไมล่ะเนี่ย
เอาคุณจุ๋มมาเกี่ยวผมเองครับผม
อ้าว หนูไม่ได้เกี่ยวนะพ่อเนี่ยมัน
แม่พ่อผู้ใหญ่ก็ตามจุ๋มมาติดๆเลยนะเจ้าคะถึงว่าชาวบ้านที่นี่บอกพ่อผู้ใหญ่ทำอะไรรวดเร็วทันใจเสียจริงๆ ว่าแต่ไหนพ่อผู้ใหญ่บอกตั้งขบวนนางรำรอรับจุ๋มแล้วรีบไปกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับคุณจุ๋มอีกครั้งหนึ่งครับผมยินดีต้อนรับสู่บ้านหนองช้างครับผมที่คุณจุ๋มเห็นนี่คือการแสดง
ค่ะ โอ
ขอ้งพี่น้องชาวบ้านหนองช้างในการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่จะมาโฮมสเตย์หรือมาศึกษาดูงานที่บ้านหนองช้าง
ค่ะ
อันดับแรกคือนี้เป็นการฟ้อนละคร นี่เป็นกองตุ้มครับผมที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองในวันนี้ครับผมใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ สุดยอดค่ะ อดจริงๆเลย <laughs> งามๆสวยๆทั้งนั้นเลย
เป็นศิลปะอีสานที่งดงามจริงๆทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุได้มาร่ายรำการแสดงที่เรียกว่าฟ้อนละครแบบภูไทยถิ่นกาฬสินธุ์บอกเลยว่ามวนคักมวนหลายเด้อหลังจากเพลิดเพลินอารมณ์กับช่างฟ้อนช่างเซิงกันแล้วเราก็เปลี่ยนแนวไปดูของสวยๆงามๆที่นี่ขึ้นชื่อเป็นถึงแหล่งต้นน้ำผ้าไหมแพรวาบอกเลยว่าราคาไม่ธรรมดาเช่นกัน
อันนี้ผ้ามันเป็นผ้าตุ้มขิดค่ะ
ค่ะ ผ้าตุ้มขีดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่มันเป็นลายโบราณอันนี้มันเป็นลายโบราณแต่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ผ้าขิดเขาเรียกผ้าขิด
จะทำแบบนี้
ผ้าขีดนะคะผ้าลายนี้คือทำยาก ลายเนี้ยแพงที่สุดผืนละเท่าไหร่คะแม่คะ
ลายแพงที่สุดอันนี้75,000
ว้าย 75,000 บาท
มันเป็น
ขอดูนะ
นี่ใช้
มันเป็นผ้าแสวค่ะผ้าแสว
ผ้าเซลค่ะคุณผู้ชม
เวลาทอยประมาณ7 เดือนนะครับแม่มันจะเสร็จ
75,000
75,000
ใช้เวลาทอ7 เดือน
อย่างถูกนะครับผมอย่างถูก
มันมี 73ลายค่ะอันนี้
คือมันทำยากนี่ไงคะแม่
ทำยากค่ะทำยาก
ครับทำยากครับ
73 ลาย 75,000
ลองคุมไหล่ดูด้วยครับ
โอ้โหแม่เจ้าพระคุณนะ
ลองคุมไหล่ด้วย
เป็นบุญตาเป็นบุญเหลือเกินได้ห่อผ้าพื้นละ 75,000 สุดยอดมากเลยค่ะแพงที่สุดเท่าไหร่นอกจาก
ครับผม
75,000 มีแพงกว่านี้ไหมคะ
75,000แล้วมีถึง300,000ก็มีค่ะ
ถึง 300,000 โอ้แม่เจ้า
อยู่กับลายอันนี้
แล้วอยู่ไหนแล้วนะ 350,000น่ะ
มันจะเป็นผ้าสั่งมันจะเป็นผ้าสั่งถ้าสั่งเขาสั่งทอแล้วเขาก็มาเอาค่ะ
อ๋อขายไปแล้วขายไปแล้วโอ้โ
มันจะหน้ากว้างประมาณ73 เซน
ห
ลายมันจะเป็น
วางก่อนดูกลัวพัง
นอกจากนี้ที่นี่ยังโดดเด่นเรื่องการถักสานที่โดดเด่นเรื่องการถักสานเพราะมีปรมาจารย์อย่างพ่อทุนคอยสืบสานตำนานจักสานนี้ไว้ครบเครื่องเรื่องOTOPแล้วเราก็เปลี่ยนแนวมาหาอะไรกินอาหารพื้นถิ่นบอกเลยว่าเด็ดใส่ทุกอย่างแบบเช็ดเม็ด <laughs> กว่าจะเสร็จต้องขนลุกขนพอง
อุ้ยแม่คะวันนี้มีแกงอะไรบ้างคะแม่
มีแกงขี้เยื่อจ้ะแกงขี้เยื่อเป็นของ <laughs> แกงขี้เยื่อคนผู้ไทยจ้ะ
ใส่อะไรบ้างคะแกงขี้เยื่อเนี่ย
ใส่ เริ่มแรกก็ใส่ ข้าวเบือจ้ะไข่ข้าวเบือก่อน
นี่คืออะไรไข่ไก่
คือข้าวเบือคือข้าวที่หมาแล้วเอามาตำจ้ะ
อ๋อ
มาข้าวแช่จ้ะ
ข้าวแช่นะคะ
จ้ะเริ่มแรกค่ะเริ่มแรก
ได้ยินว่าข้าวที่ให้หมาแล้วเอามา
จ้ะ <laughs> ที่เราเอาน้ำใส่น้ำหมาข้าวนะจ้ะ
โอ้น้ำห
จ้าน้ำหมาข้าวจ้ะจ้าน้ำแช่ข้าวนั่นแหละจ้ะ
มากข้าวนะ น้ำแช่ข้าวนะคะ
จ้าแล้วก็ที่สองแล้วก็เอากบเขียดลงมา
กบโอ้ยกบอีกแล้ว ลงไปแล้วเก็บมันตายแล้วเนาะสับมันเป็นชิ้นๆแล้วเนาะโอ้
<laughs> จ้า จ้าไม่เป็นไรค่ะ
ยโอ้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 ย
<laughs>
โอ้ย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 แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมาย เพราะแกงขี้ยื้อของพื้นถิ่นกาฬสินธุ์ใครได้กินคงติดใจแกงนี้ใส่แมงเข้าไปไม่ต่ำกว่า5ชนิดนะ สมุนไพรอีกสักนิดเพื่อความอร่อยกบเขียดปูตัวน้อยใส่กันเป็นว่าเล่นโอ้โห ถึงหน้าตาจะดูกันเองแต่ความอร่อยคืนเครงแซ่บอย่าบอกใครเชียว
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เด้อ เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ เออเออ
กับข้าวมื้อนี้แสนอร่อยเหลือเกินขอชิมหน่อยนะจ๊ะ
แกกินเยอะจ้ะ
แกงขี้ยื้อ อ้าวอร่อยอีหลีอีหลอตัว ทุกคนเป็นไงบ้างคะ
ยายชิมด้วยค่ะยายชิมด้วย
จ้า
แซ่บแซ่บจ้ะแซ่บ
โอ้ยเอาพ่อชิมบ่ พ่อชิมบ่ เป็นยังไงก่อนอร่อยมากชื่นอกชื่นใจชื่นอกชื่นใจ เด้อนางเด้อเด้
เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ
อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
อาหารเลิศรสถึงหยดสุดท้ายกินของคาวกันแล้วต้องหาของหวานล้างปากเพราะพ่อผู้ใหญ่แกจะพาไปชิมเมลอนเนื้อหวานหวานถึงหน้าฟาร์มกันเลย
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งอย่างที่เป็นของดีของเด็ดของบ้านหนองช้างนั่นก็คือผลไม้เมลอนค่ะเขาบอกว่าหอมรันจวนมากเลยค่ะขนาดจุ๋มยังหลงไหลเลยที่ไปที่มาเป็นยังไงคะคุณพี่คะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
พี่อะไรคะ
พี่มาศครับ
พี่มาศ
ครับ
เล่าให้จุ๋มฟังหน่อยเมลอนเนี่ยเป็นขึ้นชื่อยังไงที่นี่ทำไมถึงปลูกเมลอนกันคะ
เมลอนเนี่ยมันเป็นผลไม้เมืองร้อน
อ๋อ
ดั้งเดิมเขาเป็นพืชแอฟริกา
ค่ะ
ญี่ปุ่นเอามาปลูกญี่ปุ่นประเทศหนาวใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้ว ใช้โรงคุมนี่ใช้ควบคุมอุณหภูมิครับ
ค่ะ
มันชอบร้อนมันไม่ชอบหนาวนะ
มันไม่ชอบหนาว
ครับผม
มาที่นี่เลยปลูกขึ้นเลย
ครับผม
กาฬสินธุ์นี่ปลูกเป็นพุบพับพุบพับพุบพับเลย
ใช่ มีตลอด
ค่ะ
ปี
โอ้แล้วมันปลูกยากปลูกเย็นดินเรานี่โอเคเลยใช่ไหมคะพี่มาศค่ะ
ได้ครับ ปลูกดีมากความร้อนไอมาตรฐานความร้อนนี่ดีมากเลยครับของเราครับผม
เหรอคะ ขึ้นชื่อที่บ้านหนองช้างอย่างเดียวที่อื่นไม่มี
กาฬสินธุ์น่าจะมีที่เดียวนะครับนี่ครับที่อำเภอสามชัย
ที่เดียว แสดงว่าดินที่นี่ต้องแร่ธาตุดีดินดีใช่ไหมคะถึงได้ปลูกขึ้น
ดินก็ดีครับ
อ๋อชิมได้ไหมคะเนี่ย
ความหวานอยู่ประมาณ13-14 บิก
โอ้เหรอคะ
ต้องวัดก่อนแล้วค่อยออกมาครับ
อันไหนปลูกยากกว่ากันคะระหว่างสีเหลืองกับสีเขียวค่ะ
สองสีนี้จะปลูกในโรงเดียวกันครับ
อ๋อลงเดียวกันได้
ครับผม
ปลูกคู่กันได้มันขึ้นง่ายเหมือนกัน
ครับผม ครับผม
อู้แล้วแต่คนชอบว่ารสชาติจะเอาแบบไหน
ใช่ เราเอาตามลูกค้าไง ลูกค้ามาซื้อ มีสีเขียวก็ถามหาสีเหลือง พอมีสีเหลืองก็ถามหาสีเขียว
อ๋อ โอ้แล้วแต่ใครจะชอบ
ใช่ก็เลยจะปลูกพร้อมกันเลยครับปลูกพร้อมกัน
มีทั้งหมด <laughs> สีไหนก็ได้มีหมดบอกเถอะค่ะพี่มาศค่ะอยากจะชิมแล้วค่ะโอ้ยมันหวานยังไงเนาะ
ครับผม
สีสี
สีเขียว
สีเขียวค่ะ <laughs> บอกแล้วบอกแล้ว โอ้ยโอ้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 นี่ หอมมาเลยค่ะกินจังไหนนอกปากก็อ้า
ฮะ เห็นไหม ไม่ต้องธรรมชาติเลยไม่ต้องไปแต่ง
หวานเจียวแต่ดีดปากดีดฟัน <laughs> กว่าจะง้างออกได้พี่มาศ
ไม่ต้องไปอินมาก
กินยากกินเย็นเนาะ
ครับผม
สีเขียวเนี่ยอร่อยมากสี เข้าปากแล้ว
หวานไหม พี่เอาข้าวไหมเอาข้าวเหนียวไหม
ไม่ต้องแล้วค่ะ หอมชื่นใจค่ะ ชื่นใจจริงๆ
เมลอนเนื้อร่อนๆช่างชุ่มฉ่ำคอ แต่ต้องไปต่อกับของศักดิ์สิทธิ์สายมูสายอิทธิฤทธิ์ต้องเข้า พ่อผู้ใหญ่จะพาไปไหว้ศาลดอนปู่ตาที่นำพาความสำเร็จให้คนในชุมชนนี้
ผู้ใหญ่คะเล่าความเป็นมาเป็นไปของดอนปู่ตาให้จุ๋มฟังหน่อยเห็นบอกว่าชาวบ้านนี่ขึ้นกับตรงนี้มากเลยยังไงคะปู่ศักดิ์สิทธิ์ยังไงเจ้าคะ
ครับผม คือสถานที่ตรงนี้ครับผมเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนหนองช้างครับผม
เจ้าค่ะ อ๋อ
เราจะมีการทำพิธีบวงสรวงของปู่ตานี่ ทุกเดือน6ก่อนที่จะลงทำไร่ทำนาจะมีการบวงสรวง
ค่ะ อ่า
ซึ่งในตอนนี้ อีกประมาณสัก2 เดือนเนาะจะถึงเดือน6ก็จะมีการพิธีกรรมบายศรี อยู่ตรงนี้ครับผมจะมีการเลี้ยงบ้านพูดง่ายๆเลี้ยงบ้านก่อน
ค่ะ
ทำนาพูดง่ายๆตรงนี้จะเป็นลานกิจกรรมของเราตรงนี้
ค่ะ
มีอะไรก็มาสังสรรค์ตรงนี้แหละมาเลี้ยงปู่ทั้งวันวันนั้นครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ ตรงนี้ครับผมมีที่มาเพราะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เป็นที่กรักของชุมชนของเราอย่างมากเลยเรามาขออะไรก็ได้ครับผมตรงเนี้ย เราจะไปสอบอะไรลูกหลานจะไปสอบหรือจะไปทำอะไรกิจกรรมอะไรเนี่ยจะมาขอพรที่เนี้ยประจำครับผมเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์จะได้มา
ค่ะ
โชคดีตลอดมาครับผมตรงเนี้ยเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนของเราครับผม
ค่ะปู่ตานี่ตั้งมานานหรือยังคะตรงนี้ที่แห่ง
ผม พร้อมกับบ้านเลยครับผม
ค่ะ
200 ปีละครับผมตรง100 ปีครับผมตรงนี้
200ปีปู ตาอยู่ที่นี่ปกปักรักษาคนในชุมชนแห่งนี้เพื่อให้มีความสุขนะคะใครขออะไรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาขอกับปู่ตา
ครับผม ครับผม ใช่ ใช่ผม ใช่ครับผม
แล้วก็จะขึ้นชื่อมาก
ครับครับผม
นะคะใครประสบผลสำเร็จแล้วปู่ตาชอบอะไรคะหลังจากที่ทุกคนประสบผลสำเร็จแล้วปู่ต้องมาไหว้ปู่ตาด้วยอะไรบ้างคะ
ก็มีเหล้
เหล้าขาว
าขาว
ค่ะ
แล้วก็ ลาบก้อยประเภทนี้ครับผม
อ๋อ
ปู่ตาตัวนี้ องค์นี้เป็นทหารจะเป็นทหาร
ค่ะ
เป็นทหารถ้ามาขอบนบานเกี่ยวทหารเนี่ยจะติดทุกราย
โอ้
<laughs> ครับผมตรงนี้
ก็คือถ้าเกิดว่าใครมาขอเป็นทหารบอกว่าอย่าติดเลย
ไม่อยากเป็นทหารอ่ะมาทำมาขอได้เป็นหมด
อ๋อ ขอนี่จะได้เป็นเพราะว่าท่านเป็นทหารท่านชอบให้คนติดทหารจะได้รับใช้ชาตินะ
ได้เป็นครับผม ครับชอบทหารใช่ครับผม ครับครับผม
โอ้
ครับตรงนี้ครับผม
โห
ตรงนี้กำลังปรับปรุงครับผมตอนนี้กำลังปรับปรุงภูมิทัศน์ตรงนี้ครับผม
ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทุกคนต้องมากราบไหว้เมื่อมาที่นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
สมแล้วบ้านหนองช้างต้นน้ำผ้าไหมแพรวาภาษาถิ่นภูไทยยิ่งใหญ่วัฒนธรรมจริงๆใครได้มาถือว่าคุ้มค่าครบรสจบที่หนองช้างกาฬสินธุ์กันไปเลย
คุณผู้ชมคะวันนี้จุ่มเที่ยวมาอิ่มอกอิ่มใจมากเลยค่ะ Nawatwithi บ้านหนองช้างเด้อค่ะเด้อจังหวัดกาฬสินธุ์โอ้ยสุดยอดอีหลีอีหลอตัวดูสิคะสวยงามไหมล่ะคะแม่แม่พ่อพ่อทั้งหลายแหละโอ้ย สนุกจริงๆค่ะวันนี้นะคะพ่อผู้ใหญ่อยากจะฝากบอกอะไรคุณผู้ชมที่ดูอยู่ไหมคะว่าเชิญชวนให้มาเที่ยวเชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผม สำหรับน้องช้างครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมที่เข้ามาเยี่ยมชมหรือมาศึกษาดูงานหรือจะมาโฮมสเตย์หนองช้างครับผมดูวิถีวัฒนธรรมของหนองช้างครับผมซึ่งเป็นบ้านต้นน้ำผ้าไหมแพรวาครับผมซึ่ง ของเราผลิตเองทุกอย่างครับผมก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับผมเข้ามาศึกษาดูงานได้หรือมา ศึกษาหรือมาพักผ่อน ดูวิถีชีวิตของชุมชนหนองช้างครับผมที่หนองช้างครับผมมีโฮมสเตย์ต้อนรับ ทุกท่านที่เข้ามา10หลังคาเรือนครับผมก็เรียนเชิญครับผมท่านจะมาเป็นหมู่คณะก็ได้หรือมาเดี่ยวๆก็ได้ครับผมเรียนเชิญครับผมซึ่งบ้านหนองช้างเป็นบ้านต้นน้ำผ้าไหมแพรวาครับผม ซึ่งใครอยากสาวให้มาหนองช้างครับผม
อันนี้เลยค่ะรีบบอกเลยค่ะอยากสาวมาหนองช้าง
ครับผม ครับผม
คุณผู้ชมค่ะธรรมชาติอิ่มเอมรันจวนใจมากนะคะอากาศก็ดีดีถ้ามาที่นี่นะคะพักโฮมสเตย์รับรองค่ะว่าโอ้ยมีความสุขประทับใจแน่ค่ะโดยเฉพาะมิตรไมตรีที่ได้รับนะคะจากแม่ๆทั้งหลายแหล่นี่นะคะรับรองเลยว่าคุณผู้ชมจะติดใจแน่นอนค่ะอย่าพลาดนะคะรีบมาเที่ยวกันนะคะรักเสมอจุ๊บๆวันนี้นะลาไปก่อนพบกันครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ